กราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาเกียมผักบุ้ง <laughs> ผัดสุกี้แห้ง ไผเคยกินแหน่พี่น้อง ประเทศลาวกะบ่เห็นกินสุกี้แห้ง มีแต่แบบหมูกระทะ ชาบู เออ หรือว่าเคยกินแต่ แต่เราบ่ได้อยู่บ้าน <laughs> อาจจะมีแต่ว่าตอนเราอยู่เราบ่เคยกิน บ้านนอกพี่น้อง ผักบุ้ง แล้วก็มีเห็ด มีฮอน อันนี้เสียไม่เอา นี่ ต้องเด็ดเอาเพิ่นว่าจึงแซ่บผักบุ้ง ผักบุ้งจีน <laughs> สวัสดีสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวเนาะพี่น้อง คนลาวเขาจะเอิ้นว่าปีใหม่ ส่วนไทยเพิ่นเอิ้นสงกรานต์เนาะ หรือว่าจักจักจักอิหยัง ส่วนคนลาวเอิ้น เอิ้นปีใหม่ ปีใหม่ที่สิ้นปีนะเขาจะเอิ้น คนลาวก็จะเอิ้นปีใหม่สากล แต่ถ้าเป็นสงกรานต์แบบซี้คนไทยเอิ้นสงกรานต์แต่คนลาวจะเอิ้น อ่า <laughs> คนไทยอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นสงกรานต์แต่คนลาวเอิ้นปีใหม่เนาะ ปีใหม่ลาวเขาจะเอิ้น สบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ปีใหม่นี้ <laughs> ให้อยู่ดีมีแรงผู้ใดเมือบ้านหรือว่ากลับบ้านกลับช่องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวไปทางใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ส่วนข้อยก็เฮ็ดงาน <laughs> เฮ็ดงานต่อไป <laughs> สู้ๆเนาะพี่น้อง <laughs> ไทม์ไลน์ในในเดือนนี้ก็คือ สิบสามทำงาน สิบสี่ทำงาน สิบห้าทำงาน สิบหกทำงาน สิบเจ็ดก็ทำงาน <laughs> แล้วก็ทำงานตลอดไปพี่น้อง จักสิไปเที่ยวไสเนาะ เดี๋ยวนี้กรุงเทพแฮ่งระบาดโควิด เจ้านายเพิ่นก็บอกเพิ่นก็ถามว่าอยากไปไสบ่อยากไปหาอ้ายบ่ก็บอกเพิ่นว่าบ่ไปเนาะ เพิ่นถามว่าสิไปบ่สิให้เจ้านายไปส่งให้ลูกสาวเลานี่ไปส่ง <laughs> ข้อยว่าบ่ไปดีกว่า ไปเขาเจ้าก็รังเกียจเราเนาะ คือแบบมันโควิดจั่งซี้รังเกียจ เออเว้าตรงตรงโลด ไผก็ย้านเนาะ เราก็ย้านสิไปเอาโรคมาจากเขาเจ้าแหละ เขาเจ้าก็ย้านที่เราสิไปหานี่ เออ มันก็ต่างคนต่างย้านกันเนาะ ทางที่ดีอยู่เหมาะๆแมะๆดีแล้ว อยู่เหมาะๆแมะๆเนาะพี่น้อง แต่ผู้ใดเมือบ้านก็ได้เมือกับบ้านกับช่องก็ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คน จุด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  ตอนนี้ฝนกำลังสิตกเด้ออยู่กรุงเทพฟ้าฮ้องแรงแรง ฟ้าฮ้องฮือๆๆอยู่ ลมบ่เทิงลมเทิงจังเมื่อกี้นี้นี่ไปปิดประตูบ้าน เทิงคนเทิงหมา หมาก็ปบเข้ามา สงกรานต์มันก็บ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือสถานการณ์ปกติ เล่นน้ำก็บ่ได้เล่น บ่คือสงกรานต์แบบบ่มีโรคบ่มีภัยหั้นนะเนาะ คิดเห็นคราวตอนอยู่บ้าน ตอนเรียนอยู่บ้านเล่นสงกรานต์ โอ้ย ม่วน <laughs> พอเรียนจบแล้วก็แยกย้ายกันไป หมู่ก็บางคนก็ไปร่ำไปเรียน บางคนก็เอาลูกเอาผัว ได้ลูกหนึ่งลูกสองแล้ว ยังเหลือแต่เรานี่แหละอยู่บ่อนเก่า <laughs> รักษามาตรฐาน <laughs> บ่มีผู้เอาก็ว่าแหน่ เออ บ่แม่นเนาะ คิดเห็นสมัยตอนเรียนม่วนพี่น้อง ยังดีใกล้ใกล้สิฮอดสงกรานต์ เออ บ่มีเงินก็ม่วนแบบว่า ถึงสิตอนนั้นถึงสิขอเงินนำพ่อนำแม่ แต่มันก็ม่วนเนาะ แบบม่วนภาษาเด็กน้อยซะ ภาษาเด็กน้อย ภาษาวัยรุ่นแบบได้กินเลี้ยงได้เล่นสงกรานต์บ่ต้องมาคิดอิหยังมากมาย เออ แต่พอโตมาแล้วแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็เครียดแบบ เออ เราต้องอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ เราก็ต้องคิดเนาะถึงอนาคตเรามากมาก บ่คือตอนนั้น <laughs> ตอนเล่นอย่างเดียว <laughs> คิดโทรไปเล่นกับหมู่บางเทื่อก็ยังคิดเลยว่า เออ ตอนเรียนเราน่าที่สิแบบเล่นมากมาก บ่ต้องแบบตั้งใจเรียน เพราะว่าจั่งใดเราก็บ่ได้เรียนต่ออยู่แล้ว เออ ประมาณนี้หั้นนะ ต้องมีความสุขกับการแบบได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านหั้นนะ <laughs> คิดไปคิดมาแล้วก็อยากหัว แต่ที่จริงมันก็ตั้งใจเรียนนั่นแหละดีที่สุดเนาะพี่น้อง เพราะเราไปเรียนเราบ่ได้ไปเล่น <laughs> ไปเรียนเอาความรู้ว่าซั้นแหละ แต่ผู้ใดกลับบ้านกลับช่องก็ยินดีนำ แต่กระต่ายนี่ก็อยากกลับมากมายเลยแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากระต่ายจากบ้านมานี่ <laughs> สิเข้าสี่ปีแล้ว <laughs> ยังบ่เห็นฮอดบ้าน มีแต่คนทักมาถามว่าบ่ได้เมือบ้านบ่ บ่ได้ไปไสบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักสิไปทางใด ไปมันก็มาไปไสมาไสมันก็ยากเนาะ ขนาดเจ้านายที่ซื้อของกินมาเพิ่นยังสั่งเอา เพิ่นบ่ได้ออกไป เพิ่นก็ย้าน ย้านโควิด เพราะว่าบ่อนข้อยอยู่นี่โควิดระบาดพี่น้อง บ่ได้ออกไปไสดีที่สุด จักสิไปเฮ็ดหยัง เจ้านายเพิ่นก็ยังว่าดีที่ข้อยบ่มักไปทางใด บ่ไปเที่ยวไปหยัง แม่ข้อยแฮ่งบอก อยู่โลดอยู่ในบ้านบ่ต้องไปทางใดอยู่ซื่อซื่อ แม่ก็บอกว่าบ่ต้องไปทางใดดอก เอ้า จักสิไปหยัง พี่น้องได้หลายเติบแล้วผักบุ้ง เราสิผัด ผัดสุกี้แห้ง มีเห็ดแหน่ แล้วก็มีหมูสไลด์ สามสี่ชั้น หมูอย่างสูงกว่ารถเนาะ หมูสามชั้น รถบ่มีน้ำมัน อันที่เราฮักกัน อย่าว่าจั่งซี้จั่งซั้น เบิ่งดูเสียงพี่น้อง เสียงยนต์ นี่ กินเลี้ยงปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์ ปีใหม่ลาวเนาะ ต้องมีแบบ มีเป็ด มีไก่ มีน้ำเก๊กฮวย <laughs> เพราะว่าตอนเรียนอยู่บ้านเด้ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ยว่าเลย ว่าแล้วเลยอยากกลับไปเรียนอีก แต่คือสิบ่คือเก่าเลยแหละ หมู่ก็พากันเอาลูกเอาผัวหมดเลย แต่ม่วนคิดเห็นสมัยตอนเรียนตอนที่เรียนที่สองสามปีที่ผ่านมาเนาะ ม่วนจริงๆเลย บ่ได้คิดอิหยังมากมายคือตอนโตเนาะ พอเริ่มอายุหลายขึ้นหรือว่าแบบวันเดือนปีผ่านไปอยู่กับตัวเองมากๆ เราก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเนาะ ความคิดของคนเรานี่ ปกติแล้วตอนเราอยู่บ้านเนี่ยความคิดของเราก็แบบหนึ่ง พอเรามาอยู่คนเดียว โตเดี่ยวๆหรืออิหยังแบบนี้ ความคิดมันก็เปลี่ยนไปใหม่เนาะ เออ มันเป็นอิหยังที่แบบว่า แบบ คือความคิดของคนเราเนาะ เมื่อเราโต เราอายุเริ่มหลายขึ้น เราก็คิดไปใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้อง สำหรับข้อยได้ แหละเพิ่นจึงว่าอยู่กับตัวเองมากๆ พี่น้อง เพื่อสิได้กิน มื้อวานนี้เฮ็ดสามเมนู มื้อนี้เมนูเดียว สุกี้ น้ำจิ้มพันทราย จิ้มกับอะไรก็อร่อยว่าซ่าน <laughs> จะให้เบิ่งแต่เด็ดผักนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายังหลายอย่างที่ยังบ่ได้เกี่ยม ผู้เดียวเฮ็ดเนาะมันก็ช้า ก็ช้าๆๆบราอยากกินมะม่วงสุกพี่น้อง มะม่วงสุก มะม่วงซอ อยาก แต่อยู่นี่ก็มีเนาะ อยู่ในบ้านนี่ก็มีมะม่วงสุกก็ได้กินอยู่ แต่แบบอยากกินมะม่วงซอหั้นนะพี่น้อง มะม่วงกะซอ เออ เอามาบ่ายข้าวเหนียว เบิ่งผลมาเลยพี่น้อง มึงตกอยู่คุมื้อ จักตกอิหยังบ่รู้ ตกได้ทุกวัน ปัจจุบันบ่มีฝนได้โทรมาถามแม่ เอออย่าไปตกกะย้านเลาสิเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง แม่ข้อยเลาสิเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยแบบบ่ตกกะอย่า เดี๋ยวสิฮุบหอบอีก นี่ผักก็เดี๋ยวโอ้ย มันเสียนำ แล้วก็มีเห็ดสองอย่างเนาะพี่น้อง เราก็จะเอามาใส่แล้วก็ผัด เดี๋ยวไปเอาเห็ดมาให้เบิ่ง นี่เฮ็ดหยังอันนี้เฮ็ดแซมปีน้องข้าว <laughs> อิหยังวะอ่านบ่เป็น อีหยังวะอ่านบ่เป็นเฮ็ดแซมอ่านเฮ็ดแซมแซมหยังอันนี้เฮ็ดแซมพะนะโอ้บ่แซ่บคือเห็ดละโงกดอกเนาะ <laughs> สุดใจเลยเห็ดละโงกกับเห็ดปวกอยากป้าแปดนาทีแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายฝนตกแล้วขอบใจที่ติดตามรับชมจั่งใดก็สุขสันต์วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่เนาะก็ขอให้สุขภาพอยู่แข็งแรงอยู่ดีมีแรงหมดสุผู้สุคนไปแล้วบ๊ายบาย